สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสินค้านะคะ เป็นตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะลูกค้า ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสน บาทค่ะ สี่แสน บาทนะคะ เป็นราคาเงินสดนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถสวยๆแบบนี้สามารถสอบถามทางร้านมาได้ค่ะ ราคา สี่แสน จะได้ใบมีดเดนิน่านะคะ ลูกค้า แล้วก็ผานพรวนแล้วก็โรตารี่ค่ะ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะคลัตช์ไม่เคยตัดแน่นอน ซีลหน้าซีลหลังไม่มีรั่วซึมไม่เคยแกะค่ะลูกค้า รถสวยมากค่ะไมล์แท้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ เดี๋ยวนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงค่ะลูกค้า การันตีไมล์แท้แน่นอนค่ะ รถสวยๆเลย หลังเบาะนะคะ สวยมากค่ะลูกค้า สีเดิมจากโรงงานค่ะลูกค้า สีเดิมนะคะ ทนแน่นอนลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ มีเวทถ่วงล้อมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าลูกค้าเก่าพ่นเป็นสีฟ้านะคะ บั้นท้ายนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ไม่เคยแกะแน่นอน สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสน บาท อุปกรณ์สามรายการสุดคุ้มไปเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อนะคะ ผ่านร้านผ่านเซลล์ได้นะลูกค้า รถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า สวยมากค่ะ ราคาสามารถต่อรองได้ค่ะลูกค้า แวะมาชมสินค้าได้ค่ะลูกค้าค่ะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ